เรามาดูความแตกต่างของ Fixed Mindset และ Growth Mindset กันครับ อยากเรียนกับท่านว่า Fixed Mindset ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เพราะ Fixed Mindset คือสิ่งที่เราใช้ชุดความสำเร็จของเรา สร้างความสำเร็จมาในอดีตครับ อย่าลืมนะครับ กรอบความคิด Mindset ประกอบไปด้วยความเชื่อคุณค่า ความรู้และประสบการณ์ของเรา ล้วนดีทั้งนั้นนะครับ และสร้างความสำเร็จมาให้กับเรา เพียงแค่ว่าการที่เราใช้คำว่า growth mindset กรอบความคิดแบบเติบโต เทียบกับ fixed mindset กรอบความคิดแบบยึดติด เพื่อทำให้ท่านเห็นภาพว่า ท่านสามารถที่จะสร้างความสำเร็จชิ้นใหม่บนสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ครับ Fixed Mindset เป็นแค่กรอบความคิดที่เราเจอกับสิ่งเร้าจากหัวข้อสักครู่นี้ หรือเจอกับเหตุการณ์แล้ว เรายังไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีออกมาได้ไงครับ หากเราเข้าใจว่าการที่เรายังไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีออกมาได้นั้น เราใช้ Fixed Mindset ในเรื่องอะไรอยู่ หากเราใช้ตารางนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพว่า แล้วหากเราต้องการสร้าง growth mindset ล่ะ เราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง growth mindset ก็จะทำให้ท่านเห็นภาพว่า อ๋อ เราก็แค่ปรับเปลี่ยนตัวเองครับ ดังนั้นเนื้อหาต่างๆ ก็นำท่านมาสู่ตรงจุดที่ว่า อยากให้ท่านเชื่อว่าท่านสร้าง growth mindset ได้ครับ โดยการตระหนักรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ก็คือตัวเรากับสภาพแวดล้อมนั้นๆ กับเหตุการณ์นั้นๆ เราอยู่ในกรอบความคิดแบบยึดติดหรือ fixed mindset หรือไม่ หากเรารู้ตัวเราเรียกว่า awareness นะครับ หากเราตระหนักรู้ awareness ขึ้นมา เราก็จะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้มี growth mindset ได้ครับ ตัวอย่างเช่น fixed mindset บอกว่าเป็นการที่เรายึดติดกับความสำเร็จ วงเล็บในอดีตนะครับ ความสำเร็จที่เราเกิดขึ้นแล้วเรายึดติด แน่นอนครับ คนเราก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญของเราในการทำงานจริงไหมฮะ เพียงแค่ว่าความเชี่ยวชาญนั้นเพียงพอหรือไม่ที่จะสร้างผลลัพธ์บนสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เห็นภาพว่าถ้าสถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงไปงานเป็นงานแบบเดิม งานชิ้นเดิม ต้องการคุณภาพแบบเดิม อันนี้ท่านใช้ความสำเร็จของท่าน ดำเนินการได้เลยครับ growth mindset จะถูกใช้ตอนที่ ท่านเจองานชิ้นใหม่ เหตุการณ์ใหม่ และผลลัพธ์ที่ต้องการแบบใหม่ อันนี้ท่านต้องใช้ growth mindset แล้วครับ คือสร้างความสำเร็จใหม่ๆขึ้นมาครับ ท่านต้องใช้ศักยภาพบางอย่างที่ท่านอาจจะไม่ได้ใช้แต่มีอยู่ครับ ท่านอาจจะต้องใช้คุณค่าบางข้อ ที่ท่านเลือกใช้มาก่อนแล้วไม่ได้ผลครับ ท่านก็อาจจะต้องปรับคุณค่าอันใหม่ขึ้นมาครับ Fixed mindset อาจจะมีมุมมองว่าทำเต็มที่แล้ว จริงๆแล้วขอย้ำว่าใช่ครับทำเต็มที่จริงๆครับ ท่านทำเต็มที่จริงๆ ท่านใช้ resource ทุกอย่างแล้ว ท่านทุ่มเททุกอย่างแล้ว ท่านตั้งใจมันอย่างมากๆครับ เราไม่ได้บอกว่า fixed mindset ไม่ดีครับ เพียงแค่ว่าคนมี growth mindset พอรู้ว่าตัวเองเต็มที่แล้ว เขายังอึดไปได้อีกนิดหนึ่งครับ ท่านเคยวิ่งใช่ไหมครับ ถ้าท่านเคยออกกำลังกายวิ่ง ท่านไม่ไหวแล้วครับ แล้วท่านยังไปได้อีกร้อยเมตรอะครับ อันนั้นแหละครับ เรียกว่า growth mindset ครับทำอะไรได้อีกบ้างครับ หรือท่านเหนื่อยมากแล้วครับ ท่านง่วงมากแล้วครับ งานนี้ท่านคิดว่าไม่ไหวแล้วครับ แต่ท่านยังได้อีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนิดหนึ่งนี่แหละครับ เราเรียกว่าการคิดว่าทำอะไรได้อีกบ้าง ไม่เยอะอยู่อยู่แล้วมาบอกว่าทำอะไรได้อีกบ้าง อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็น creative ครับ เป็นความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรได้อีกบ้าง เรื่องของการคิดบวกครับ อันนั้นเป็นเรื่องของการคิดบวก แต่ growth mindset คือท่านต้องรู้สึกว่าท่านเต็มที่ละ แล้วท่านก็ยังสามารถบอกได้ว่า ทำอะไรได้อีกบ้างนะ อีกนิดหนึ่งครับ นี่คือ growth mindset ครับ ความกังวลกับผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์เป็นเรื่องอนาคตครับ Fixed mindset เป็นเรื่องของคนที่อยากเห็นผลลัพธ์ออกมาดีครับ ก็เลยมีความกังวล เพราะอะไรครับ เพราะเขาตั้งใจที่จะทำให้ดีครับ พอเขาตั้งใจทำให้ดี เขาก็เลยจะพยายามทำให้ออกมาดี พอพยายามทำให้ออกมาดีก็เลยกังวลกับผลลัพธ์ แต่คนมี growth mindset ครับ ท้าทายกับผลลัพธ์ครับ ไปดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ท้าทายไม่ใช่ง่ายครับ ท้าทายคืออยากเห็นผลลัพธ์ครับ ไม่กังวลครับ เพราะผลลัพธ์เป็นสิ่งที่ยังไม่รู้เช่นเดียวกับคนมี fixed mindset เหมือนกัน แต่เขาไม่กังวลครับ growth mindset คือเขากลับท้าทายว่า อืม เขาจะไปลุ้นกับผลลัพธ์ครับ เขาอยากเห็นผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนมี fixed mindset ก็มักจะปฏิบัติตัวตามปกติที่ตัวเองมีอยู่ ความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเอง แต่พอเป็นคน growth mindset ครับ มักจะ สร้างนวัตกรรม คำว่านวัตกรรมขออนุญาตพูดรวมๆนะครับ เป็นเรื่องของการที่ สร้างมุมมองสร้างแนวคิดใหม่ๆให้เกิดขึ้นครับ ดังนั้นหากเราพัฒนา growth mindset คือเราก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ คนมี fixed mindset ก็มักจะยอมรับศักยภาพว่าเรามีแค่นี้แหละ ความรู้ที่เราเรียนมาแค่นี้ เรามีความรู้แค่นี้เราคงทำได้แค่นี้แหละ แต่คนมี growth mindset เขาเชื่อว่าเดี๋ยวเขาหาความรู้เพิ่มได้ครับ เพราะความรู้เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้กรอบความคิดเปลี่ยนถูกไหมฮะ เรียกว่าขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองครับ ability เดี๋ยวไปทำประสบการณ์บ่อยๆ ก็น่าจะขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองได้ Fixed mindset มักจะเผลอครับ จดจ่อกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นครับ ดังนั้นการจดจ่อกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น ก็มักจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้ จริงๆแล้วคนมี growth mindset ไม่ใช่ไม่มีปัญหาอุปสรรคครับ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนโฟกัสครับ เขาไปจดจ่อกับเป้าหมาย เพราะเขาเชื่อว่าเป้าหมายมีความสำคัญมากกว่าครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากคนมี growth mindset ตระหนักรู้ว่า fixed mindset ไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีครับ แต่ไม่ได้บอกว่า fixed mindset ไม่โอเค แต่พร้อมที่จะต่อยอดจาก fixed mindset เป็น growth mindset ครับ งั้นกรอบความคิดของคนมี growth mindset ก็มักจะประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นด้านตรงข้ามกับ fixed mindset นะครับ fixed mindset ไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่เผลอที่จะไปจดจ่อกับคำคู่เหล่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะลงลึกในรายละเอียดของคำคู่เหล่านี้ เพื่อจะทำให้เราขยายความ growth mindset ได้มากขึ้นครับคำคู่ที่นำมาแลกเปลี่ยนกับท่านมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ แต่ตอนนี้อยากให้ท่านเห็นภาพว่า ทัศนคติเชิงลบกับทัศนคติเชิงบวก อยากให้ท่านเชื่อว่าเป็นทางเลือกครับ คนส่วนใหญ่คิดบวกหรือคิดลบครับ ครับคำตอบของท่านคงมีอยู่ และถ้าเกิดเราคิดลบอยู่ เราสามารถเปลี่ยนเป็นคนคิดบวกได้อย่างไรบ้างครับ ความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดกับความเชื่อทรงพลัง ท่านเลือกความเชื่อแบบไหนครับ แน่นอนครับต้องเป็นความเชื่อทรงพลัง งั้นคนมี growth mindset เขาจะมีความเชื่อที่เป็นทรงพลัง โดยการปรับจากความเชื่อที่เป็นข้อจำกัด Fixed mindset อาจจะกลัวบางอย่างกังวลกับผลลัพธ์ที่เราเรียนไปแล้วนะครับ แต่คนมี growth mindset จะ มีความกล้า คือการทำในเรื่องที่เขากลัว คนมี fixed mindset อาจจะขออยู่กับพื้นที่ที่ตัวเองคุ้นเคย เราเรียกว่า comfort zone คนมี growth mindset เลือกที่จะออกไปอยู่กับพื้นที่ที่ตัวเองมองว่าท้าทาย ท้าทายก็คือไม่ง่าย เพียงแค่ว่ามีคุณค่า เราไม่ถนัดเป็นพื้นที่ท้าทายครับ คนมี fixed mindset อาจจะเผลอครับ รอครับ ทำงานตามปกติ มีศักยภาพแค่ไหนก็ทำแค่นั้น ไม่คิดจะเพิ่มเติมอะไรบางอย่างขึ้นมา เราเรียกว่าการทำงานเชิงลับ คนมี growth mindset ครับ เลือกที่จะทำงานเชิงรุกครับ เป็น proactive working ครับ ท่านเห็นคำพูดเหล่านี้แล้ว สมมุติให้ท่านเลือกครับ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของท่าน ท่านเลือกใช้คำแบบไหนอยู่ครับ และหากท่านเปลี่ยนไปใช้อีกคำหนึ่งที่ดีขึ้น จะเกิดประโยชน์อะไรครับ หากท่านเห็นคำตอบของตัวท่านแล้ว เชื่อมั่นครับว่าท่านก็อยากเป็นผู้เลือกครับ แน่นอนครับคำคู่เหล่านี้ที่นำมาแลกเปลี่ยนกับท่าน และเดี๋ยวจะลงรายละเอียดในแต่ละหัวข้อให้กับท่าน จะทำให้ท่านเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองครับว่าท่านสามารถเลือกได้ครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันครับว่าจากเดิมนั้นเราเป็นทัศนคติเชิงลบ เราจะเป็นทัศนคติเชิงบวกได้อย่างไร เรามีความเชื่อที่เป็นข้อจำกัด เราจะสร้างความเชื่อทรงพลังได้อย่างไร เรามีความกลัวอยู่และเราจะมีความกล้าได้อย่างไร เราอยู่ในพื้นที่ที่คุ้นเคยและเราจะออกไปอยู่ในพื้นที่ท้าทายได้อย่างไร หรือเรามักทำงานเชิงลับ เราจะเป็นบุคคลทำงานเชิงรุกได้อย่างไรครับ